ปูชื่อตอกตอกตอกมาสามารถสร้างเป็นประโยคได้เนาะโดยใส่คำว่าปูชื่อมาแล้วรูปแบบประโยคจะเป็นแบบใดเนาะในวิดีโอนี้มีคำตอบเนาะไปสมกันเลยเขียนภาษาจีนสร้างประโยคของไวยากรณ์ปูชื่อตอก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 ,กมาสลายมันจะลักษณะการทามคืนเนาะโดยใส่ประโยคนี้การแต่งประโยคตัวอย่างนปู你不นม国人นี 不是中国人吗จะผมคนจีนง你不是老挝人吗你不是老挝人吗จะผมไม่คุยแล้ว朋友吗ขาไม่ใช่เพื่อนของเจ้ารล่ลักษณะการถามอ่ะเขาไม่ใเพื่อนของเจ้าบอ 不是你的东西吗？那不是你的东西吗？那不门开空叫啵，咪开有喊我他吗？那不门开空叫啵，他不是你的宠物吗？他不是你的宠物吗？老不门陪黄红暖叫啵，就是说，怎样就是不门陪他弄叫啵，你不是。 来找他吗你不是来找他吗เจ้าบเ๋มมีมหาเราบ่ขหมายว่าที่แรกผู้นี้ว่าีิไปหาผู้นั้นเนาะพฉะนั้นผู้นั้นมาล้วาว่าเจ้าบเ๋มมีมหาเหล่าบ่你不是听不懂吗你不是听不懂吗เจ้าบเมมฟังบม่เข้าใจบ่อ่าขหมายว่ากินีเจ้าบุ๋มจาฟังบ่เข้าใจบ่

ทำไมก็คือเจ้าคือว่าว่าเจ้าโบแมน你不是老师吗你不是老师吗เจ้าโบแมนอาจารย์บบหรือว่าเจ้าโบแมนครูสอนโบ你不是不吃西瓜吗你不是不吃西มาเจ้าโบแมนบ่กินมะม่องโบทมไมว่าเจ้าโบแมนว่าว่าเจ้าบม่กินมัม่มงโบเนาะ 能不用你？你不是不来吗？你不是不来吗？叫黑娃娃我养嘛，好嘛？叫黑娃娃叫我嘛？你不是说不会吗？你不是说不会吗？叫黑娃娃叫不平、嗯，好嘛？叫黑娃娃叫不平，喏，常常的叫平哟，喏，好嘛？你。 不是說不難嗎你不是說不難嗎叫คือว่าว่าບໍ່ຍາກ叫คือ<白>ว่าว่าມັນບຍກເນາະເຊນິນດການຈູຂອບໃຈທີທານກດຕານາາມັກລືມກລກ໌ົດແນຂອບໃຈ